Good morning Hi คนนิจิวะ สบายดี วันนี้ซินแสหมิงนะครับ มาบรรยายศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมาก บรรยายกันริมแม่น้ำเลยนะครับ โรงแรมติดริมแม่น้ำเลย แล้วก็เป็นการบรรยายศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับ ให้กับสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านสำหรับผู้ที่ เอ่ออยู่ในธุรกิจนะครับ รับสร้างบ้าน วันนี้จะเริ่มบรรยายตั้งแต่ เก้าโมงนะครับ ยาวไปเลย โอ้โห อากาศดีมากนะฮะ โรแมนติกมาก โอ้โห เนี่ยนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่คือโรงแรมรามาดานะครับ หรือโรงแรมแม่น้ำนะฮะ บรรยากาศช่วงเช้านี้ดีมาก เดี๋ยวผมก็จะไปเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวต้องบรรยายตอนประมาณ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวประมาณ แปดโมงครึ่ง แล้วก็